สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภทพร ตรึกตรอง ชื่อเล่นชื่อน้องทอฝัน อายุ 11 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดบ่อนันทวิทยานครปากเกร็ด 1 จังหวัดนนทบุรีค่ะ เริ่มเล่นดนตรีไทยตั้งแต่หนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เวทีแรกที่หนูประกวดบรรเลงดนตรีไทย ครั้งแรกในชีวิตคือเวทีศรทอง เครื่องมือขิม หนูเริ่มประกวดตั้งแต่หนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้มีโอกาสส่งคลิปผลงาน ได้รับการคัดเลือกเข้ารอบชิงชนะเลิศ ติดลำดับที่ 13 และฝึกฝนต่อจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศลำดับที่ 10 ปัจจุบันอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เปลี่ยนเครื่องมือจากขิมเป็นซอด้วง และผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ แสดงผลงานต่อหน้าคณะกรรมการ และได้รับการคัดเลือกติด 10 ลำดับแข่งฝีมือศรทอง ลำดับที่ 3 เป็นรางวัลที่หนูภาคภูมิใจอย่างมาก สิ่งที่หนูได้รับจากการประกวดบรรเลงดนตรีไทยศรทอง คือประสบการณ์ดีๆ เทคนิคต่างๆ ฝึกความอดทน ความมีระเบียบวินัย การตรงต่อเวลาในการฝึกฝนฝีมือ ในการเล่นดนตรีชนิดต่างๆ เช่น ขิม ซอด้วง และได้พบเพื่อนใหม่ต่างโรงเรียน หนูขอขอบคุณป้าน้อง สรีรัตน์ เสนีวงศ์ ณ อยุธยา และหนูขอขอบคุณคุณครูพี่ใบตอง จรดภัครพร เสนีวงศ์ ณ อยุธยา เป็นคุณครูที่สอนหนูคนแรก และขอขอบคุณ มูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ที่จัดการประกวดบรรเลงดนตรีไทยศรทอง ที่เปิดโอกาสให้หนูและเพื่อนๆที่รักดนตรีไทย ได้แสดงผลงานและได้เก็บ portfolio เพื่อเป็นผลงานเข้าโรงเรียนต่างๆค่ะ ขอบคุณค่ะ